ผมสวัสดีครับพบกับชิปปาแปรนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครมานะครับ ผมเนาะ ครับผมเราไปดูกันว่าใครมานะ โอ้ โอ้เขามาหาคนเอ่อเขาจะย้ายบ้าน เอาหัวหน้าคือบ้านยกบ้านไม้ข่อยน้ำเนี่ย
ฮะ
ผมมายกบ้านไม้ข่อยน้ำเนี่ย
จองคิวก่อน
ยกไปไหนยกไปเป็นต้น
จองคิวเลยเขาจองก่อนว่าหันน่ะ
เดี๋ยวมาหาคิวก่อนเนี่ย
บ่หรือยกไปไหน
ไปจอง
นี่
ยก
เจ้าก่อนเลยดิ
ยกไม้ข่อยน้ำเนี่ย
คิ้วมัว เอาไปไหนเป็นต้นบ่
เอามา
โอ้ยยกมาเป็นหลังอะเราจะสิแยกชิ้นส่วนมาเป็นหลัง
ปักมุนมุนมาเลย
เจรจาเรื่องของการยกบ้าน
ปักมุนมุนเอา
ฝากมุนมุน
ปักมุนมุนมาเลย
ฝากมุนมุนมาเลยก็ได้
โอ้มาหารับงานนะครับ มาดูงานเออใครจะยก
โอ้นี่ครับผม
จากแล้วแล้วแต่
เอามา
แล้วแต่เจ้าของเงินสิประกอบเอา
นี่ครับใครจะเยอะใครจะย้ายบ้านก็สามารถติดต่อได้นะเอฟ
เออมาคอนเทนเนอร์ก็ได้ครับ
ซี ครับ นะ
ให้พี่ชัยก่อนให้พี่ชัยก่อน
คิวแรกเลยของหนูตัดมาเลยนะ ตัดใส่รถมาเลย
อ๋อพี่ตั้มก็มาคุยเรื่องยกบ้านเนาะ
เออมันสิมาถ่ายยกขอยกบ้านมาครับมันน่ะ
ใช่ครับ
ว่าไหม
มันนะ
โอ้ยเอาแล้ว
รับมา
ป้าแตน เป้าหมายถมที่
คือมันยกบ้านผมมานำ
ฮะ
คือมันยกบ้านมานำ
รับเหมาถมที่
เออต้องถามเจ้าของเงินเจ้าคนแม่
มาแล้ว มาแล้วก็บ่โทรมาถามเนาะโอ้ยสิมายกบ้านมานำบ่บ่วะ
ยก ยกปฏิว่าเขาลักเงินเขาอีกล่ะเนาะแม่นบ่พี่นาที
ครับ
มัน
หน่อยนึง
กว้างขวางมากเด้ออันนี้แมนบ่
ไม่ก็คือถ้า
อ๋อล็อกนี้
ถ้าเราปลูกถ้าเราปลูกเหมือนเพื่อนก็จะไม่เหมือนเพื่อนไง
อืม เพิ่นมารับงานเลยหารับงานเนาะโอ้เจ้าเนาะ
มาหารับงานนี่แล้ว
ช่วงนี้ช่วงนี้ว่างงาน
เออเออโยก
แต่มันมัน
ลง
ย้าย
ไม่
หน้าแล้วไป
ต้นยาง
ยังฝนเราก็ตก
เอารถบัสจะแล้วไปรถบัสเจ้า
ฮะ
รถบัสจะแล้วไป
ยัง
อ๋อยังให้แล้วบ่
บ่ได้คันบ่ได้เรื่อยไปคือขี่กระเดือนนี่บ่
อืม
ปลูกบ้านใต้ร่มมัน
ขุดลง
หายากบ่
อันนั้นก็
หายากบ่เนี่ย
เห็นเธอแหลกของมันมองนี่ล่ะ
บ่ยากไหนมาก็ มา
อืม
นำทางว่าอุลูดเลยล่ะ
โอ้ผู้ใดส่งข่าว
ทำไมแต่ละ
ฮะ
ผู้ใดส่งข่าว
คนเปลี่ยนสีอ่ะ
มันแดดเธอได้เธอ
นั่นแน่
ผู้ใด จี พี เอส ให้เจ้า
มือนี่เด้อ
ลุงอะเด้
มันโฮมแต่มือนี่
โอ้ลุง
ดีเฉพาะวันนี้
ส่งโล่ให้
เธอมาอยู่ไหมสักอาทิตย์
โทรถามเพิ่นบ้านนั้นบ้านนี้ก็มาแล้วแล้ว ถามลุงมาแล้วบอกอ่ะ
<laughs> เออ
เออบ้านจำปาเพิ่นว่า
เออจำปาดงเลย
เออจำปาลุงเลยบอก
เงียบเงียบเหงานะที่กกอกอ่ะ
เงียบเหรอ
อืม
เงียบเพราะว่าอะไร เพราะว่าคนไปหาเห็ดหมด
ฉันก็จะกลับวันนี้แล้ว
อืม ฝนตกแห้งเด้อบ้านเฮาน่ะ
ฝนตกแห้งเหรอ
เออตกมันมื้อมันคืน
เงื่อนข่อยแบงไหลไหลไปน้ำน้ำไป
ฮะ
เงื่อนข่อยไปไหลไปน้ำน้ำไป
ท่วมมัดน้ำไหนาน่ะ
โอ้
เออ
เห็ดออกเถอะเด้อ
เธอไปหาหรือยัง
เออสิมาอีกบ่นี่
สองครั้ง
ฮะ
สิมาอีกบ่
มา
ยกเงื่อนมาให้น้ำเด้อ
เออยังมาลินอยู่
แล้วเธอจะกลับตอนไหน
เดี๋ยวก็กลับแล้ว
ยินบ่ มาบัดน่ะมาบัดลุงกับยกเงื่อนมาให้น้ำมันได้มาโตโตเป่าบ่นี่แม่โอ้ยบ่สิมาแม่
มันละเฮีย
ทางว่าแหละ
รู้รู้พิกัดแล้วจะได้คำนวณคำนวณถูก
โอ้บัดสิมามาโตเป่าบ่นี่แม่
ค่าขนส่ง
ว่าจะเมา
ท่านแทนที่แทนที่สิยกเงื่อนมาให้เพิ่นนำ
เออ มาเบิ่งสายมาเบิ่งสายไฟเพราะมันละติดหม่องไหนน่ะนะ
มามาโตเป่าแม่ โอ้มา survey มา survey ถนน โอ้
เบิ่งทางก่อน
สุดยอดเนาะ
สายไฟหม่องไหนหม่องต่ำหม่องสูงนะเบิ่งสายไฟก่อนเออ
โอ้มา survey ก่อนจำจำได้ไปไป
เออจำได้เบิดแล้ว
เก็บเก็บของ memory หมดแล้ว
เออมันสิเลี้ยวหม่องไหนมาหม่องใดนะมันจะได้คำนวณเส้นทางถูกนะ
โอ้ โอเคครับสุดยอดสุดยอดครับผม สุดยอดผู้รับเหมาเตรียมการวางแผนไว้เรียบร้อยครับผม
ขนส่งมาใช้คิดกี่บาท
เออ แบบจับ จี พี เอส มาไปบัดนี้ว่าจักกิโล
เอ่อ
ถ้ามาจากกกอกร้อยแปดร้อย
ร้อยร้อยกว่าโล
ร้อยแปดสิบโลนะ
นั่นเห็นบ่ คำนวณเส้นทางเรียบร้อย
ร้อยแปดสิบโลคูณ
กิโลละบาทก็พอเนาะ
เออ
โลละเท่าไหร่เธอโลละสิบห้าเอาได้บ่
โอ้โลละสิบห้า
โลละสิบห้าบาท
ป้าแตนป้าแตน
ป้าแตนป้าแตนนาสนโลละสิบห้าบาท
กิโลเมตรละสิบห้าบาท
ค่าขนส่ง
รวมขนส่ง
ใช่ เหมือนขนวัวขนควายโลละสิบห้าบาท
จัดไป ร้อยร้อยแปดสิบโล
ไปสิโลจักบาท
โลละสิบห้าบาท
คำนวณกันดีพี่น้อง
ประมาณสองพันสามพันนี่ละเออ
สองสามพันเนี่ยแหละแม่
สองสามพัน
โอ้แสดงว่าโอเคนี่เรา
โอเคใช่ไหม
ของพี่แอนเลยพี่แอนโอเคแล้ว
เออเราเราแบบว่าเออราคากันเอง
ไม่ ไม่คือคนมานี่คนทุกอย่างเลยขายแค่สอง
บ่ ยกเงื่อนข่อยมาเลยเด้
ไม่นะพี่แอน
สองสามพันนี่ยกเงื่อนข่อยมาเลยเด้
ได้ยินอยู่เลยว่าคุยกันฉันเพื่อนราคาดั่งศัตรู เออเอาแล้ว
อะไรนะ ควบ
ดูแลดุจญาติมิตรคิดราคาดุจศัตรูเหรอ
เออ โอ้
โอ้เธอเอา
สุดยอด
นี้มาจากไหน
สุดยอดเนาะ
ไปละฟังของมา
สโล สโลแกนเพิ่นเนาะ ดูแลอยู่ดุดญาติมิตร คิดราคาเยี่ยงศัตรูโอ้สุดยอดครับ
ดูแล
เป็นลูกหลังหมด
แล้วพี่น้องงานเข้าแล้ว
โอ้สุดยอดครับผมสโลแกนนี้น่าจะใช้ได้ สโลแกนนี้น่าจะลูกค้าเยอะ
ช่างตั้มกับพี่พอลลี่นะคะ มาดูการก่อน
เอ้ย
นะคะ
ฝนจะตกไหมเนาะนี่เนาะ
ตกไปเมื่อเช้าพี่พอลลี่
โอ้หมู่บ้านเราเมืดมือเมืดคืนนะ
เชิญนั่งค่ะเชิญเชิญ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้แปดนาที
อยู่โกโก้เมืดมือเมืดคืนตก
โอ้อยู่นี่กับเบิดมือเบิดขึ้นมือขึ้น
ให้นานำนะเบิ่งนำให้นาเมื่อเช้านี่
เออ มือขึ้นนี่ก็สุดยอด
แล้ว
อืม
เดี๋ยวรู้รู้ที่แล้ว อ่าปักหมุดมา
ลุงเพิ่นถามลุง
รู้โทรคุยกับ
เพิ่นถามลุงว่าอยู่บ้านใดบ้านจำปาดงเพิ่นก็มา
บ้านไหนบ้านไหน
เออ
พอดีเข้ามาก็เห็นรถจอด
อืม
น่าจะนี่แหละ
เออ
น่าจะใช่
โอ้เขาจัดงานอย่างน้อวะ
รถหลายๆนี่สิ จนมาเดี๋ยวอันมามือแรกกันรถจอดอยู่นี่สี่ห้าคัน อยู่ปากทางมีแต่คนจอดเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหยังวะเขาเจ้าเฮ็ดหยัง จนหาลางคนเขาเจ้าเขามาขี่แล้วเขามาถามเกิดอีหยังขึ้นพุ่นล่ะ
เพราะว่าเรามา
แม่นแท้แม่นตอนนี้จนรถจอดหลายเขาเจ้าแห่งสงสัยคัก
มา มา มาเธอแหละกับว่าสิเห็นบ่สิสิได้โทรหาลุงอีกรอบบ่นะ มาเห็นรถจอดใส่ละเอานี่ละวะมองนี่ละวะ
อืม
ไม่มันคือเข้าลกไปเจ๊กแท้สนุก
เออ โอ้ยแต่ถ้าเบิ่งในคลิปก็สิฮู้ว่ารอบๆมันสิบ่มีบ้านคนุ
สวัสดีครับล ง
โอ้ครับผม
จ้า
คือติดต่างใหม่ใหญ่
โอ้ ได้ปะ
อ๋อพร้อมจำหน่าย
สำหรับคลิปนี้
แต่ราคาไม่ได้ใช้ราคาเดียวกันใช่ไหม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลิ channel ด้วยนะคะสวัสดี
ไปลุง ลุงนี่นี่ไม่จริงเขาบอกว่าอีกเจ็ดร้อยเมตร
ถึงจะปล่อยที่ใช่ไหม
นี่ครับผมก็ พอลลี่ นะครับพอลลี่กับพี่ช่างตั้มมาถึงแล้วนะครับผมเนาะ
มาดูลาดราวการ
มาดูลาดราวนะครับ
เส้นทางการขนย้าย
อืม ครับผม นะครับผมมารับงานเพิ่นมาหารับงานนะครับผม
นี่ค่ะ
เอาละ โอ้นั่นๆกวักมือกันแล้วบัดนี้ นี่ครับผมก็ เนาะ
ไปฟังไปฟังนะครับเพลงของ ของคุณพ่อไวยพจน์แตงเขาตาย
นี่ก็ทั้งเป็น ห้องครัวนะครับผมเป็น นะครับ สุดยอดนะครับผมครัวเพิ่นต่างคนต่าง ทำงานต่างคนทางทำหน้าที่นะครับผมเนาะ
อ๋องานนี้
โอเคครับผม
ไม่ใช่ของเราแน่
มุ่งมั่นนะครับ
นอนนอน
ไม่ใช่ของเราแน่เลย
พนพนผู้ยืนผู้ยืนอิงเสาอยู่
เดี๋ยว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 
สงสัย
คนนี้แน่นอนเลย
กำลังดูดกำลังดูดกำลังดูด
คนนี้แน่แน่
คุณเพิ่นเงียบๆคุณเพิ่นกำลัง
นะครับเนาะ
ยิ้มละลื่นอยู่คุณ
นี่ครับผมพี่แอนนะครับผมทำงานสุดยอดนะครับหญิงแกร่งนะครับผมหญิงแกร่งแห่งแก๊งกกอกนะครับ
แก๊งเลยเหรอ
นี่ครับอันนี้ตั้งตั้งแต่ตั้งตั้งแต่เริ่มต้นนะครับพี่แอนเขาก็จะผสมปูนนะครับผมตักปูนนะครับผมช่วยลุงอยู่ตลอดนะครับไม่หยุดพักนะครับผมนะได้ประมาณสักเอ่อนี่แหละครับผมแค่ผสมปูนกระบะหนึ่งนี่แกประมาณสักสิบคลิปนะครับผมวันหนึ่งผสมอยู่สามกระบะ
ท่าทางมันพูดจะดีนะลุงเนาะ เนาะลุงเนาะเริ่มต้นนี่ดีดี ชีวิตดีดี ลงท้ายด้วยกันเชื่อนเชื่อนเชื่อน
เอาอะไรนี่ก็ชมนะเนี่ย โอ้ ครับอ่ะนุกนานนุกนานครับผมนี่แหละครับผมเบิ้งเอาเด้อครับผู้ใดสิโชคสิมานมื้อนี้ได้อครับผมเบิ้งเอาครับบ่ได้บอกหยังได้ครับผมเบิ้งเอาครับผมนี่ครับเบิ้งเอาครับผมเบิ้งได้
นะแซวๆกันนะ เอฟ ซีทุกคน
อินบอกมาเบิดเท่านั้นเด้อ
เบิ้งเอานะครับบ่ได้บอกหยังนะครับเบิ้งเอาครับ
ออกสีหามาเองเลยเนี่ย
ตายครับผมตายยังเครียดแล้วค่อย
คนโยนโทรศัพท์ทีมเลย
ฮะ
สี่ห้าด้านหลัง
เออบ่ได้บอกหยังบ่ได้เว้าหยังนะครับผมบ่ได้เว้าหยังผมไทยเบิ่งซื่อ
ทางคุณก็อยู่ในห้องน้ำนะตั้งแต่เช้าเนี่ย
เออเข้าห้องน้ำอยู่ผู้เดียวแหมโอ้ยผู้อื่นละรอคิวอยู่แหม
สงสัยปวดท้องตั้งแต่เช้า
เออ
ปวดท้องหนักนะครับ เออไม่ยอมออกเลย
เออพูดนะครับผมเต็มท้องอยู่ครับ <laughs> ขี้โพครับขี้ครับผมขี้เต็มท้องเลยครับผมขี้โพ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ